การเลือกตัวอย่างตามวิธีการตรวจสอบบัญชี วิธีการเลือกตัวอย่างตามวิธีการตรวจสอบบัญชี แบ่งออกเป็น 2 วิธีคือ 1. การเลือกตัวอย่างในการทดสอบการควบคุม เพื่อให้ได้หลักฐานการสอบบัญชีเกี่ยวกับประสิทธิผลของระบบบัญชีและระบบการควบคุมภายใน และ 2. การเลือกตัวอย่างในการตรวจสอบเนื้อหาสาระ เพื่อให้ได้หลักฐานการสอบบัญชีที่ทำให้ตรวจพบการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริง อันเป็นสาระสำคัญทางการเงิน และเพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของสิ่งที่ผู้บริหารให้การรับรองไว้ เริ่มที่หัวข้อแรก วิธีการเลือกตัวอย่างตามวิธีการตรวจสอบโดยการทดสอบการควบคุม แบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนคือ 1. การกำหนดขนาดตัวอย่าง 2. การเลือกรายการเพื่อทำการทดสอบ และ 3. การประเมินผลการเลือกตัวอย่าง เริ่มที่ขั้นตอนแรก การกำหนดขนาดตัวอย่าง ผู้สอบบัญชีต้องกำหนดขนาดตัวอย่างให้เพียงพอ เพื่อลดความเสี่ยงจากการเลือกตัวอย่างให้อยู่ในระดับต่ำที่พอจะยอมรับได้ แบ่งออกเป็น 2 วิธีคือ 1. การกำหนดขนาดตัวอย่างจากการปฏิบัติงานทุกวัน โดยขนาดตัวอย่างสามารถคำนวณได้จากปัจจัยความเชื่อมั่น หารด้วยการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงที่ยอมรับได้ จากตัวอย่าง ผู้สอบบัญชีได้กำหนดระดับความเชื่อมั่นไว้ในระดับ 90% ตามตารางแสดงระดับความเชื่อมั่นและปัจจัยความเชื่อมั่น จะได้ปัจจัยความเชื่อมั่นที่ 2.3 เมื่อแทนค่าในสูตร จะได้ขนาดตัวอย่างเท่ากับ 2.3 หารด้วย 10% เท่ากับ 23 รายการ วิธีที่ 2 ในกรณีที่สหกรณ์ไม่มีการปฏิบัติงานทุกวัน ผู้สอบบัญชีอาจใช้การกำหนดปริมาณขนาดตัวอย่างเพื่อทดสอบการควบคุม จากตารางแสดงความถี่ของการควบคุมและการกำหนดขนาดตัวอย่าง ประกอบการใช้ดุลพินิจเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพ เช่น หากในรอบระยะเวลาปีบัญชี 12 เดือน สหกรณ์มีระบบการควบคุมภายในเป็นรายเดือน ผู้สอบบัญชีต้องกำหนดขนาดตัวอย่างอย่างน้อย 2-4 รายการ คิดเป็น 25% ของการควบคุมการปฏิบัติงานใน 1 ปี ต่อไปขั้นตอนที่ 2 การเลือกรายการเพื่อทำการทดสอบ โดยใช้วิธีการทางสถิติ คือทุกหน่วยตัวอย่างมีโอกาสที่จะถูกเลือก ผู้สอบบัญชีจะต้องเลือกให้ได้ตัวอย่างที่มีลักษณะที่สามารถเป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมด เพื่อหลีกเลี่ยงความลำเอียงในการเลือกตัวอย่าง แบ่งออกเป็น 2 วิธีคือ 1. การเลือกแบบสุ่มตัวอย่าง โดยการใช้ตัวเลขสุ่ม การใช้โปรแกรม ACL หรือการใช้คำสั่งในโปรแกรม Microsoft Excel วิธีที่ 2 การเลือกแบบเป็นระบบ เป็นการเลือกรายการจากข้อมูลทั้งหมด โดยกำหนดเป็นระยะหรือช่วงตอนที่แบ่งไว้เท่าๆกัน ซึ่งผู้สอบบัญชีต้องกำหนดระยะห่างตามสูตร จากตัวอย่างระยะห่างเท่ากับจำนวนประชากรทั้งหมด 100 รายการ หารด้วยขนาดตัวอย่างที่คำนวณได้ในขั้นตอนที่ 1 23 รายการ จะได้ระยะห่างเท่ากับ 4.35 ปัดเศษตามหลักคณิตศาสตร์ได้เท่ากับ 4 เมื่อกำหนดระยะห่างแล้ว ผู้สอบบัญชีต้องกำหนดจุดเริ่มต้นของข้อมูล โดยวิธีการเลือกแบบสุ่มตัวอย่าง โดยการใช้ตัวเลขสุ่ม การใช้โปรแกรม ACL หรือการใช้คำสั่งในโปรแกรม Microsoft Excel จากตัวอย่างจะได้ตัวอย่างแรกคือสัญญาเงินกู้เลขที่ 208 ตัวอย่างต่อๆไปหาได้จากการนำระยะห่างบวกกับเลขที่สัญญาเงินกู้ก่อนหน้า จะได้ตัวอย่างที่ 2 คือ 208 บวกกับระยะห่างเท่ากับ 212 ตัวอย่างที่ 3 จะได้ 212 บวกกับระยะห่างเท่ากับ 216 คำนวณจนจำนวนตัวอย่างครบ 23 รายการ และขั้นตอนสุดท้ายคือการประเมินผลการเลือกตัวอย่าง ภายหลังจากการทดสอบการควบคุม ผู้สอบบัญชีต้องประเมินผลการเลือกตัวอย่าง โดยพิจารณาจากข้อผิดพลาดที่เกิดจากการทดสอบการควบคุม ว่ามีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าค่าความผิดปกติที่ผู้สอบบัญชียอมรับได้ หากข้อผิดพลาดของตัวอย่างน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าความผิดปกติที่ผู้สอบบัญชียอมรับได้ แสดงว่าการควบคุมภายในมีประสิทธิภาพ แต่ในทางกลับกัน หากข้อผิดพลาดของตัวอย่างมากกว่าหรือเท่ากับค่าความผิดปกติที่ผู้สอบบัญชียอมรับได้ แสดงว่าการควบคุมภายในไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งผู้สอบบัญชีอาจพิจารณาขยายขอบเขตการตรวจสอบเพิ่มขึ้น โดยผู้สอบบัญชีสามารถคำนวณค่าความผิดพลาดของจำนวนตัวอย่างได้ตามตาราง ต่อไปหัวข้อที่ 2 วิธีการเลือกตัวอย่างตามวิธีการตรวจสอบเนื้อหาสาระ แบ่งเป็น 3 ขั้นตอนเช่นเดียวกันคือ 1. การกำหนดขนาดตัวอย่าง 2. การเลือกรายการเพื่อทำการทดสอบ และ 3. การประเมินผลการเลือกตัวอย่าง ขั้นตอนแรก การกำหนดขนาดตัวอย่าง โดยเลือกตัวอย่างที่เป็นจำนวนเงิน ส่งผลให้รายการที่มีจำนวนเงินสูง มีโอกาสได้รับเลือกมากกว่ารายการที่มีจำนวนเงินต่ำ โดยการกำหนดขนาดตัวอย่าง สามารถใช้วิธีการคำนวณดังนี้คือ ขนาดตัวอย่างเท่ากับจำนวนประชากรที่จะทดสอบหักรายการที่สำคัญ หารด้วยช่วงในการเลือกตัวอย่าง โดยช่วงในการเลือกตัวอย่างเท่ากับความมีสาระสำคัญในการปฏิบัติงาน หารด้วยปัจจัยความเชื่อมั่น โดยการกำหนดขนาดตัวอย่าง มีปัจจัยที่ต้องกำหนดคือ ระดับความเชื่อมั่นที่ต้องการ โดยอ้างอิงจากผลการประเมินความเสี่ยง ความเสี่ยงที่เหลืออยู่ ตัวอย่างเช่น ความเสี่ยงที่เหลืออยู่ด้านลูกหนี้การค้าอยู่ในระดับสูง เท่ากับระดับความเชื่อมั่นที่ 95% และอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องกำหนดในการกำหนดขนาดตัวอย่างคือ การแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงที่ยอมรับได้ จากระดับความเชื่อมั่นที่ 95% จะได้ปัจจัยความเชื่อมั่นที่ 3.0 จากตัวอย่าง สหกรณ์มีบัญชีลูกหนี้การค้าจำนวน 28,000 บาท พบว่ามีรายการที่มีจำนวนเงินสูงกว่ารายการอื่น รายการที่สำคัญจำนวน 1 รายการ เป็นเงิน 10,000 บาท ณ วันสิ้นปีมีสินทรัพย์ 1,800,000 บาท ระดับความมีสาระสำคัญมากกว่าร้อยละ 0.5 ของทุนดำเนินงาน และระดับความเชื่อมั่นที่ 95% เมื่อแทนค่าในสูตร จะได้ช่วงในการเลือกตัวอย่างเท่ากับ 3,000 บาท และขนาดตัวอย่างเท่ากับ 6 รายการ ขั้นตอนที่ 2 การเลือกรายการเพื่อทำการทดสอบ มีลำดับการดำเนินการดังนี้คือ 1. คำนวณเงินสะสมของประชากรแต่ละรายการจนครบทุกรายการ โดยไม่รวมรายการที่สำคัญ ซึ่งได้แก่ รายการที่มีจำนวนเงินสูงแตกต่างจากรายการอื่น จากตัวอย่างจะได้เงินสะสมเท่ากับ 18,000 บาท ลำดับที่ 2 กำหนดจุดเริ่มต้นสำหรับการเลือกรายการแรก โดยใช้วิธีการสุ่มเลือก เช่น ฟังก์ชัน randbetween หรือการใช้ตารางสุ่ม โดยจุดเริ่มต้นจะเป็นตัวเลขใดก็ได้ แต่ต้องไม่เกินช่วงในการเลือกตัวอย่าง จากตัวอย่างจะได้จุดเริ่มต้นสำหรับรายการแรกคือ 1,245 โดยจะพิจารณาแค่เลข 4 หลัก ลำดับต่อไปคือการคำนวณรายการที่จะถูกสุ่มเลือกมาตรวจสอบ ได้แก่รายการที่มีจำนวนเงินสะสมตกอยู่ในช่วงการเลือกตัวอย่างสะสม โดยเริ่มจากการคำนวณช่วงในการเลือกตัวอย่างสะสมให้ครบตามขนาดตัวอย่าง จุดเริ่มต้นที่สุ่มได้คือ 1,245 เท่ากับช่วงในการเลือกตัวอย่างที่ 1 ช่วงในการเลือกตัวอย่างที่ 2 จะได้ 1,245 บวกกับช่วงในการเลือกตัวอย่างเท่ากับ 4,245 ช่วงในการเลือกตัวอย่างที่ 3 เท่ากับ 4,245 บวกกับช่วงในการเลือกตัวอย่างเท่ากับ 7,245 คำนวณจนช่วงในการเลือกตัวอย่างสะสมครบ 6 รายการ เมื่อคำนวณช่วงในการเลือกตัวอย่างสะสมเรียบร้อยแล้ว จะได้รายการที่มีจำนวนเงินสะสมตกอยู่ในช่วงการเลือกตัวอย่างสะสมจำนวน 6 รายการคือ นายข นายค นายจ นายช นายซ และนางย ขั้นตอนสุดท้ายคือการประเมินผลการเลือกตัวอย่าง หลังจากการตรวจสอบเนื้อหาสาระ ผู้สอบบัญชีต้องประเมินผลการเลือกตัวอย่าง โดยต้องตรวจสอบลักษณะและสาเหตุของข้อมูลที่ผิดพลาด หากข้อมูลที่ผิดพลาดคือรายการที่สำคัญ ให้รวบรวมผลต่างของรายการหลักที่พบทั้งหมด แต่หากข้อมูลที่ผิดพลาดคือตัวแทนของประชากร ให้ประมาณการข้อผิดพลาดที่ตรวจพบ โดยวิธีการดังนี้คือ 1. คำนวณอัตราร้อยละของการแสดงข้อมูลที่ผิดพลาดที่พบแต่ละรายการ 2. คำนวณผลรวมอัตราร้อยละของการแสดงข้อมูลที่ผิดพลาดทั้งหมด 3. คำนวณอัตราร้อยละของการแสดงข้อมูลที่ผิดพลาดเฉลี่ย และ 4. คำนวณประมาณการการแสดงข้อมูลที่ผิดพลาด จากตัวอย่างข้อผิดพลาดที่พบจากการตรวจสอบรายการที่สำคัญ จะได้ผลต่างของรายการที่พบเท่ากับ 2,000 บาท และตัวอย่างข้อผิดพลาดที่พบจากตัวแทนประชากร โดยการคำนวณตามตารางจะได้การประมาณการการแสดงข้อมูลที่ผิดพลาดเท่ากับ 86 บาท หลังจากที่คำนวณผลรวมของผลต่างรายการที่สำคัญ รวมกับการแสดงข้อมูลที่ผิดพลาดที่ประมาณการได้แล้ว เท่ากับ 2,086 บาท ผู้สอบบัญชีต้องนำมาเปรียบเทียบกับข้อผิดพลาดที่ผู้สอบบัญชียอมรับได้ ตามที่กำหนดในระดับความมีสาระสำคัญที่จะต้องปรับปรุงรายการในแผนการสอบบัญชีโดยรวม ซึ่งเท่ากับ 3,000 บาท หากผลการประเมินมีข้อผิดพลาดสูงกว่าที่ผู้สอบบัญชีจะยอมรับได้ ผู้สอบบัญชีอาจขอให้ฝ่ายบริหารของสหกรณ์แก้ไขปรับปรุงรายการตามความจำเป็น หรือผู้สอบบัญชีอาจปรับเปลี่ยนวิธีการตรวจสอบ ระยะเวลา และขอบเขตการตรวจสอบ เช่น เพิ่มขนาดของตัวอย่างในการตรวจสอบ จากข้อมูลทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมโดยศึกษาได้จากเอกสารอ้างอิง หนังสือเวียนกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ กส0404ว129 ลงวันที่ 14 ธันวาคม 2561 เรื่องแนวปฏิบัติในการเลือกตัวอย่างในการสอบบัญชีสหกรณ์ และสามารถดาวน์โหลดเครื่องมือการเลือกตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกตัวอย่างในการสอบบัญชีสหกรณ์ตามหนังสือเวียนกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ กส0404ว48 ลงวันที่ 9 กันยายน 2562 ได้ที่เว็บไซต์สำนักมาตรฐานการบัญชีและการสอบบัญชี กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ กลุ่มกำกับมาตรฐานการบัญชี สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ 6 ขอบคุณค่ะ